สี่หกห้าห้าสี่ มาดูกันธนาคารลับ มันจะให้ของดีเราแค่ไหน สี่ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาผู้ชมไปเปิดตู้เซฟลับ หรือว่าธนาคารลับที่เขาเพิ่งได้อัปเดตเข้ามาใน Dead Rails นะครับ เงื่อนไขในการเปิดตู้เซฟคือเราต้องตามหารหัสทั้ง ห้า ชิ้นนะครับ มันจะกระจายอยู่ตามบ้านและตามในถ้ำนะ เรามาดูกันว่าในเซฟลับจะให้เงินแดงเราเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับ โอ้ ล่วง นายทหารใหม่ไง ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกา แวมไพร์ยังงงอยู่ตอนเนี้ย กูจะไปไหนดี เอาเรื่องจัดเลยทหารเรา แวมไพร์ยังกลัว ของปีของปี อู้สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้คือรวย อิ่มๆ ตอนนี้ ความจุกๆ ตอนนี้เรามีตังหกร้อยเจ็ดสิบห้าบูท พอเรารวย เราก็ซัดเลยทีนี้ น้ำมันงา แน่ น้ำมันงู น้ำมันงาเลยล่ะ จัดไป สี่ขวดตึงๆ มา ใช้ตังแบบกระหน่ำ summer sale แปดขวด น่าจะเหลือๆ นาย เรามีอะไรจะบอก เราไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ เราไปแล้วนะ ได้เวลาตะลุยเหมืองร้างแล้ว ใช่ไหม ฮะ เจอฟาร์มสองที่เลย ไม่ใช่นะครับ โอ้โห คุณหลอกดาว อ๋อ นั่นไงข้างหน้าข้างหน้า โอ้โห ในที่สุดก็เจอแล้วครับ เดินทางมาห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าเมตร เดินทางกันมาซะยาวไกลเลยนะ ตัวหนังสือตัวแรกคือ เลขสี่นะครับ หมุนให้หน่อย โอเค อะไรเนี่ย เราได้เลขสี่นะครับ ตัวแรก ตัวที่สองอยู่ไหน เดี๋ยวหาเลขอีกก่อน ปึ๊บ นี่ไง เจอแล้ว ตัวที่สอง เลขหกนะครับ เอา อะไรครับเนี่ยลูกพี่ ให้ผมเรียงตัวหนังสือก่อนครับ โอเค หมดยังเนี่ย เก็บป้ายเขียวก่อน โอ้กระสุนสามารถทะลุมอนได้นะเนี่ยยิงนัดเดียวตายสองตัวเลย อีกสามตัวเลขจะอยู่ในถ้ำนะครับ ไดนาไมต์ เปิดประตู บูม ลุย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  มีเลขไหมตรงนี้ หาตัวเลขก่อนนะครับ อยู่ด้านหลังตัวนี้หรือเปล่า มันยก เฮ้ย ผมนี่สะดุ้งเลยครับ ใจเย็นครับ ก็เยอะเกินครับ อีกหมายเลขอยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว เลขห้าครับ เยอะเกิน โอเค ไดนาไมต์หายไปไหนแล้วเนี่ย ไดนาไมต์หายครับ เราจะเปิดถ้ำยังไงไดนาไมต์เราหายหาไดนาไมต์ก่อนต้องเอาไดนาไมต์มาเปิดถ้ำ ตรงนี้มีไหม เอาไก่ตัวนี้ไปจุดได้ไหมเนี่ย ไอตัวที่เป็นศพจุดไดนาไมต์ได้ไหมไหนลองดูดิจุดไม่ได้เหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาไดนาไมต์ก่อน อ๋อเจอแล้วเจอไดนาไมต์แล้ว โอเค วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไปครับ สวยงาม เปิดแล้วโอเค ปึ๊บ หมายเลขเราน่าจะครบแล้ว ไปไปไป ได้เวลาเปิดธนาคารลับแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย็ดเค เกือบแตก เกือบได้ไปคุยกับร่างมะม่วง โอ้โห คนอะไรมันเกือบซวยขนาดนั้น ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ รอฟ้าหมดก่อน ตอนนี้หมายเลขเราครบแล้ว ลั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย หมดยัง มืดฟ้ามัวดิน โอเค โอเค สี่หกห้าห้าสี่ มาดูกันธนาคารลับ มันจะให้ของดีเราแค่ไหน สี่ หก ห้า ห้า สี่ แถมแถมแถม เงินแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทองหนึ่ง สอง เงินหนึ่ง น้ำมันงูสาม โอเค แล้วก็แถมปืนใหญ่อีกหนึ่งกระบอกพร้อมกล่องกระสุน เวลิกุส เอาแผ่นเก่าเหอะ ได้เงินแดงตั้งเก้าใบ โอ้โห แผ่นนี้ได้น้อยเกินแผ่นเนี้ย เสร็จสิ้นภารกิจเราธนาคารลับประมาณนี้นะครับ ของข้างใน แต่ว่าขอแผ่นเดิมดีกว่าพี่ว่าไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ เก็บเงินตามบ้านอ่ะ ได้ตั้งเก้าใบ อันนี้ได้แค่ห้าใบนะครับ ได้น้อยมาก